แต่ของเอนี่จะแพงหน่อย อ๋อนี่เหรอ
ขาไงขาที่ลงไง
อ๋อโอเคอันนี้เท่าไหร่ตอนนั้น เจ็ดแปดร้อยมั้ง ร้อยกว่าบาท
เมื่อก่อนผมไปนู่นน่ะ สะพานรักทะเล สะพานนู้นน้ำออก ความสวย สะพานรักทะเลวัดสาขาไปนู่นน่ะ
ตัดดีอ่ะรถรถดีๆอ่ะไปได้แต่รถไม่ดีนี่โอ้โหเหนื่อย
ใช่
ตาม ตามเสือหมอบไม่ทันอ่ะเอารถนี้ไปอ่ะ เขาเบาวิวเลยเราเนี่ยโอ้โหตัดแล้ว ใช้กำลังอย่างเดียวอ่ะ แต่มันดีมันได้เข้าสวนไงเข้าสวนเข้าอะไรเงี้ยมันมันดี รถแบบเนี้ยเสือหมอบอะไรเงี้ยโอ้โหเข้าสวนนี่มันจะ แน่นหน่อยมันจะ
เข้าสวนต้องสักล้ออย่างเงี้ยพี่
โอ้
ล้อมันจะเกาะถนนกว่าเพราะแล้วมันมีตะกงตะไคร่เราก็กลัวล้ม ล้อเล็กๆนี่เสียว
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
หน้ามันจะไวด้วย
เวลาโค้งเลยเราเล็ก น่ากลัวมาก
เพราะมันเป็นเป็นแบบสะพานเล็กๆกับที่รถจักรยานสวนกันได้ เข้าสวนโอ้ บรรยากาศที่แบบสดชื่นเลย
บรรยากาศ
พอเราอยู่ที่เราหายใจฝืดๆเข้าสวนปุ๊บ
ไม่ร้อน
โอ้โหพอแล้วชิว
ด้วยนะนะปั่นรอบหนึ่งนะ
โอ้
ได้ได้รอบใหญ่วันนี้อะไร
มานี่มาก
ไม่ไม่ค่อยเมื่อยนะแต่ว่าได้ปั่นแบบไม่ได้เร็วมากเกิน
เราไม่ได้เอาเร็วไงมันก็ไม่เมื่อยไง
หัวหัวลากหัวลากไม่ได้มาไงถ้าหัวลากมามันจะพาปั่นเร็วไง
อ๋อ
เพราะหัวลาก เขาปั่นเสือหมอบประจำ
ขอถ่ายรูปคู่นะครับ
ได้ครับ
โอ้ไปเจอสมาชิกโอ้ดีใจป่ะผม
นะพี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ สลับกันถ่าย
ได้ได้ได้
แปดริ้วหัวบอก
อ่ะอ่ะ
พี่หนิงแกก็แปดริ้ว
โอ้โหคนเดียวกันเลย ครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับผมขอบคุณครับ
เอาพี่
นะครับ
พี่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเลยเหรอ
โอ้ มาตำรวจครับ
อ๋อ
อยู่ห้องประตัดที่สำนักงานครับ
พี่เป็น ทำเลยนั่นเลยเหรอ
เป็นตำรวจอยู่
ไม่ข้าราชการเลยเหรอ
ตำรวจ
ครับ
แล้ว
ไม่บอก
นะว่างก็
ผมไม่มีเวลาผม
แต่ เวลาถ้าทำเนี้ยเวลา
ครับ
เราออกมาได้มันก็นั่นหน่อย
ผมไม่อยู่เสาร์อาทิตย์
ครับ
ข้าราชการ
บางทีเขาก็
อ่า
จ้างตัวเอง เราต้องเอาก่อนเนาะ
บ้านอยู่ กำลังกำ
แต่มันจะหยุดเสาร์ประมาณนี้
อยู่สะพานภูมิพลเนี่ยนั่งคุย
มีไงโทรไลน์ไป
ครับผมครับ
ผมจะไปทำด้วย ยังไงก็ดูน้องใหม่ด้วยครับ
เป็นยูทูบเบอร์
ได้เลยพี่
ครับ
ผมว่าไม่ได้แนะนำแบบชอบสนุกแกไปเรื่อยๆตากอากาศ
ใช่ใช่
เอาสุขภาพ
ครับครับ เล่นบัตรโอ้โหผมตามที่ผม
กำลังจะออกจากท่าเรือ
รู้ไม่ไหวตามไม่ทัน
พี่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะชิน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อยู่หน้าห้องน้ำ
ผมเลี้ยวตัดมาตรงไป
ใหม่ๆผมก็
โอ้โห แล้วผมชะลอตรงไอ้ไอ้ก่อนที่สี่แยกเนี่ยตอนเข้ามาผมบอกไม่ไหวแล้ว พอเลยไปปั่นมาเบาๆขึ้นมาตาม
สักพักหนึ่งพี่เดี๋ยวมันจะนั่นปรับสภาพกว่าผมจะได้ถึงขนาดนี้โอ้โหหลายปี
ครับครับ
แต่เราไม่ได้ปั่นทุกวันไงเรา
อาทิตย์หนึ่งนอกจากวันแล้วก็วันหยุด
พร้อมกันก็จะมาด้วยกันอะไร
ในในกลุ่มยังเยอะอยู่พี่หลายคน นี่มาอีกสามสี่คน แล้วไปเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มแล้วสนุกดีนะพี่
ใช่ใช่ บางทีผมออกเรือเสร็จบางทีก็ไม่ได้ปั่นจักรยานบาง เล่นบอลด้วยเลยออกมาเล่นแบบเบาๆนิดหน่อย
อ๋อครับ
เรื่อยๆเลยแบบไอ้ไม่ชอบชอบแบบปั่น
ก็ยังได้ออกกำลังกาย
อย่างเงี้ย
จักรยานใช่ใช่มันแบบไป
ไปได้ได้เห็นอะไรแปลกๆหูแปลกตาดิ
ไปแบบ ท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ใช่
ชอบชอบสไตล์เนี้ยแต่เราไม่ชอบทำยูทูบด้วย ทำแบบทำแบบแบบสนุกอ่ะ
แต่จริงนะพี่เราจะได้ออกแล้ว
นี่พี่พี่ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วได้ตังค์ยัง
ไม่ไม่ผมทำแบบ ไม่ได้แบบที่ผมได้อะไรผมก็สนุกไงเนี่ยเล่นๆธรรมดาผมไม่ได้แบบเอาจริงจังนั้น
โอ้เดี๋ยวนี้มันมีพวกอะไรกลุ่ม เอ ที พี เนี่ยมันมีคนติดตามเยอะนะ
พี่ผมว่าถ้าทำพัน
ใช่ใช่
ยอดรายได้
ก็ดีนะพี่บางทีมันเผื่อแล้วมีคนติดตามพวกเราดูกันเนี่ย
ได้ ได้ใกล้แล้วเลย ถ่ายเออเราจะ
เผื่อเข้าตรงเข้าสวนพี่เป็นยูทูบ
ผมก็ทำแบบทำแบบนั้นเลยผมไม่
เอ้า
ไม่ซีเรียส
สักพักหนึ่งมันมีคนมาเข้ามาดูเงี้ย สนุก เดี๋ยวจะพาเข้าไปตากอากาศ <laughs> ทะเลกรุงเทพที่ไปไปใหม่แถวบางน้ำผึ้งเนี่ยพี่โอ้โห เราเราแค่โซนนี้เราก็สบายสบายแล้วพี่ง่ายดีข้ามเรือมาแป๊บเดียว
ผมผม อยู่ผมอยู่อยู่
พี่พักอยู่แถวไหน
ผมอยู่สองที่อยู่หอโรงพยาบาลแล้วก็อยู่เวลา
อ้าวใกล้ๆเราเลย
อยู่เวลาสาม
ผมอยู่เจริญราษฎร์ห้า
อ๋อ
ใกล้ๆกันเลย
ใช่ใช่ครับ ผมบางทีผมเล่นบอลผมอยู่
อยู่ผมอยู่เจริญราษฎร์ห้าใช่พี่นะ ซอยวัดไผ่เงินเหรอพี่
อ๋อคุณโต โตไม่ถึง ถ้าผมจะดีนะ คุณโต
ได้ได้อยู่ดีอะพี่
พี่มาพี่ปั่นมาหาที่นี่ได้เลย
เออเดี๋ยวเราเราออกพร้อมกัน
แล้วก็รวมตัวกัน
ครับครับ
มีเพื่อนเพื่อนชายอะไรสนุกสนานเลย ไม่มีใครอยากเข้ามาในซอยอ่ะ
เข้ามาเล่น
เดินทางครับ
ครับครับครับ
Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
D J Torrance on the mix.
Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. You found the light in me that I couldn't hide. So when I'm all choked up that I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
One, two, one, two, three, let's go. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
Love is in the night, go it's right. We don't know how to rhyme, but damn, we try. You're all I really know, you're where I wanna go. You're part of me that you will never find.
So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh, yeah. I don't wanna be just a memory, baby.
Clap, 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 clap your hands.